มาพบกันในแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ 4 เมษายนนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานก็แต้มเดียวแตก 3 ตัวเนาะ ก็ลุ้นกันต่อเช้านี้ครับลุ้นกันต่อเช้านี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ สำหรับฮั่งเส็งเปิดเช้าเปิดที่ลบนะครับ 43682 ครับ 43682 เนาะเด่นสุดที่จับได้นี่ชอบ 7 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 7 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 7 เลขที่ผมวางถ้าท่านชอบนะครับ ตาม ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ 7 อะไรดี 7 อะไรดีขอดูตารางแป๊บนึงนะครับ 1701 ครับ 2791 ครับ 3781 ครับ จับที่ลบนะครับ100 7 9 4 มา 4 เข้าไปครับผม 417 427 437 401 491 แล้วก็ 481 นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ อีกอันที่ชอบก็ชอบ0เหมือนกันนะ 0990 เนี่ย เดี๋ยวขอดูตารางแป๊บ 5 แต่สรุปแล้วเอานี่เนี่ยเอานี่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับตอน 11 นาฬิกาครับ